อ๋อคือระหว่างมาเสร็จปุ๊บ ปังแรกปุ๊บเขาก็จอดรถกันเอ็นเลยแต่ก็จอดมันก็ยิง
อ่า ครับ
ยิงแถมสองหรือสามนัด
ประมาณเนี้ยครับ
มันเป็นรถเลย
เปิดแฟ้มประวัติกรณีนายสังวุฒิถูกลอบยิงเมื่อปี 2561 เมื่อย้อนไปวันที่
สองคนอ่ะ
20 กันยายน
ก็บอกฮู้
2561 เวลา 20 นาฬิกา นายสมศักดิ์ คณาคำ นายอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
ผมจอดมันยูเทิร์น
พันตำรวจเอกคมสัน สะอาดล้วน ผู้กำกับสภ.แม่สาย ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกไล่ยิงบนถนนสายเชียงรายเชียงแสน
มันจะยูหรือมันจะไปพุ่นหรือเปล่า
บ้านสันถนนใต้ หมู่
ยูเทิร์นยูเทิร์น
2 ตำบลศรีเมืองชุม
อ๋อยูเทิร์นมันก็ไป
อำเภอแม่สาย
ยูเทิร์นยูเทิร์น
อ๋อยูเทิร์นมันก็ไปพุ่นเนาะ
ครับ
มันเทกับไปเลย
ครับ ผมจอดวิ่งลงหน้าเนี่ย
ไม่ได้สังเกตตอนที่มันตัวมันอย่างนั้น
มาได้สังเกต
ก็ขับมาปกติแต่เข้าบ้าน
ปกติขับรถมาเลี้ยว
จึงได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบทันที
ขับมาประมาณ
และได้พบกับผู้ประสบเหตุที่ถูกไล่ประกบยิง
ประมาณ ขับรถเนี่ยประมาณ
เป็นนายสังวุฒิ คำมงคล ประธานมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินสมัยนั้น
บา
ซึ่งเป็นจิตอาสาที่ทำงานด้วยสาธารณะ ให้กับสังคม สนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานราชการมาอย่างดีตลอด
ไปเลยเนาะ
ครับ
เจอ
เจอ
เจอลูกที่สอง แล้วลูกที่สองอยู่ไหน ลูกที่สามอยู่ใต้รถ หันกลัวไปก่อน
ถูกยิงฝั่งประตูคนขับจำนวน1นัด และกระจกด้านหน้าฝั่งคนขับอีก1นัด ส่วนนายสังวุฒิปลอดภัย ไม่ได้รับบาดเจ็บ ไม่ได้ถูกคมกระสุนพุ่งเข้าสู่ร่างกายรอดตายมาอย่างหวุดหวิด จากการสอบถามของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายสังวุฒิตอนนั้นเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสังวุฒิได้ไปทำงานด้านบริการ กู้ภัยร่วมกับทีมงานที่สำนักงานของมูลนิธิซึ่งตั้งอยู่ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สายตามปกติ กระทั่งหัวค่ำจึงได้ขอแยกย้ายเพื่อเดินทางกลับบ้านที่บ้านสันถนนใต้ หมู่ 2 ตำบลศรีเมืองชุม อำเภอแม่สาย โดยได้ขับรถยนต์กระบะขับเลี้ยวจากถนนพหลโยธินเพื่อจะเดินทางไปทางตำบลศรีเมืองชุม แต่สายตาได้เหลือบไปเห็น ชายสองคนกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันเข้าไล่ติดตามกระทั่งห่างจากแยกดังกล่าวไปประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นทาง เปลี่ยวและมืดห่างไกลชุมชน รวมทั้งไม่มีไฟส่องสว่าง ทางเจ้าหน้าที่ จึงเปิดโอกาสให้คนร้ายได้เข้าขับขี่ ตีคู่จากนั้นใช้อาวุธปืนยิงกระหน่ำเข้าใส่ทันที โดยกระสุนนัดแรกเข้าตรงประตูด้านนัดข้างแต่ไม่ถูกนายสังวุฒิทำให้นายสังวุฒิได้เหยียบเบรกแบบกระทันหันด้วยความตกใจจากนั้นคนร้ายได้ยิงซ้ำอีกแต่นายสังวุฒิได้ย่อตัวลงทำให้กระสุนผ่านกระจกรถซึ่งไม่ได้ปิดผ่านไป อย่างไรก็ตามคนร้ายยังไม่ลดละโดยใช้ ความพยายามไล่ยิงตรงบริเวณที่กระจก ด้านหน้าอีกครั้งทำให้นายสังวุฒิหยุดรถแล้วรีบวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะข้างทางทันที ขณะที่คนร้ายได้ขับขี่รถเลยไปเล็กน้อยจากนั้นยังได้เลี้ยวรถกลับมายิงใส่นายสังวุฒิที่หนีเข้าไปในป่าอีกครั้ง หลายนัดแต่ไม่ถูกร่างนายสังวุฒิกระทั่งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนจึงได้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุแต่ปรากฏว่าคนร้ายเห็นว่ามีคนตามมาจึงได้หลบหนีไป
ประมาณเนี้ย เกือบ รถเกือบ สองคนอ่ะ
เบื้องต้นนายสังวุฒิได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ทราบว่าคนร้ายที่ไล่ประกบยิงตนนั้นเป็นใครและประสงค์สิ่งใด
ขับรถ
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีศัตรูและไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน ทั้งบุคคลภายนอกทั่วไปและบุคคลในองค์กรมูลนิธิ
ยูเทิร์น
จึงยังคงสงสัยอยู่เช่นกัน
ครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่
จอดวิ่งลง
ยังที่ไม่ฟันธงว่าเกิดเหตุจากสาเหตุใด
มาได้สังเกต
จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบหาข้อเท็จจริงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ขับรถเดียว ผมอะ ขับรถเนี่ยประมาณ60เนี่ยผมขับรถ บาตันได้หัน บาหัน
จนกระทั่งล่าสุดได้ถูกซุ่มยิงในบริเวณบ้านของตนเองในเวลา 20 นาฬิกา
มาเจอตอนนี้ครับ
จนเสียชีวิต